ของ ที่นายจักริดโดนยิงตั้งแต่วันที่ 19 นะครับ นี่ก็เข้ามาที่ ก็คงต้องจากการบ้านที่แจกจ่ายไป เดี๋ยวเป็นประเด็นนะ ศูนย์สืบกองปราบนะฮะสืบโรงพัก นะของบกน.3 นะเดี๋ยวการบ้านที่เราจ่ายไปขอให้ชัดเจนนะวันนี้ผมอยากให้ชัดเจนได้ความชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับ เพราะเป็นคดีที่พี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนให้ความสนใจ นี่รองทิติราชยังไม่เข้ามา
ที่เปิดไม่ดูในกล้องมันจะตัดอยู่ ตัวนั้นน่ะตัวกล้องวิดีโออะภาพเคลื่อนไหวอะ
มี ภารกิจรับเสด็จนะครับท่านเลยออกไปก่อน ท่านสื่อมวลชนมีอะไรจะสอบถามไหมครับ ประชุมเพื่อติดตาม นะครับทั้งการสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ นะครับ ก็ขณะนี้เนี่ยเราสามารถจะตัดประเด็นไปได้ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของพระนะฮะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะให้ท่านรองทิติเนี่ยได้บอกกับพวกเรานะครับตอนนี้ประเด็นที่ เหลืออยู่ก็คือเรื่องของ ความขัดแย้งในครอบครัวกับเรื่องของ ความขัดแย้งในสมาคมยิงปืนซึ่ง เรายังเดินไม่สุดนะครับเพราะฉะนั้นสองประเด็นนี้ก็ยังจะเดินต่อนะฮะในส่วนที่เรื่องยาเสพติดที่ท่านผู้จัดการพูดไปเมื่อวันก่อน กับอีกเรื่องคือเรื่องพระที่เราสามารถจะ แยกแยะออกไปได้อันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วครับ
นะพระทุกชิ้นนะที่คุณจักริดได้ขายไปนะครับโดยเราให้ผู้ชำนาญการตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นพระแท้ทุกชิ้น และผู้รับซื้อที่ซื้อไว้นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีการคืนไม่มีการอะไรทั้งสิ้นนะครับ ขอยืนยันว่าประเด็นนี้เราไม่มีอะไรที่จะเดินทางจะสอบสวนลึกไปกว่านี้นะครับก็เลยขอตัดประเด็นนี้แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับที่มีสื่อบางฉบับลงว่าคุณออสขาวทำพระเก๊พระอะไรร่วมกับเอ็กซ์นะครับเราตรวจสอบแล้วว่าพระที่เขาขายไปเป็นพระแท้ทุกชิ้นครับขอยืนยันครับโดยเรามีผู้ชำนาญการทั้งจาก พันทิพย์งามวงวานและจากท่าพระจันทร์มาช่วยกันตรวจสอบทุกชิ้นครับ
รายละเอียดนี่ยังไม่ครบถ้วนทีเดียวนะตอนนี้ก็ ขอ เวลาสัก 2-3 วันนะครับให้ตำรวจได้ทำในส่วนที่ยังไม่ครบถ้วนนะครับ รวมทั้งในเรื่องของการ ตรวจที่เกิดเหตุแล้วก็รอบบริเวณนะฮะในส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องในเรื่องของคนร้าย นะครับในเรื่องของ รถจักรยานยนต์ก็ดีเรื่องอื่นก็ตามขณะนี้ก็ยัง ประมวลกันอยู่เพราะว่ากล้องมีหลายตัวมีหลายจุดนะครับ ขอให้ได้ทำงานได้ครบถ้วนก่อนนะครับ ก็รายชัดเจนไปนะครับที่มีการบอกไปแล้วในเรื่องของพระนะครับทั้ง พระแท้ไม่แท้เนี่ยนะครับรวมทั้งการทำพระปลอมที่ท่านรองกิติได้บอก